เอาละนะครับก็กราบสวัสดีกันท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะวันนี้กูอยู่กับผมนะครับกับ TheJaGon นะเราก็อยู่กันในเกม Kenshi เช่นเคยนะครับก็หลังจาก part ที่แล้วนะที่เราแบบโอ้โหไปหวดกับพวก Dust Bandit นะท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยต้องพูดได้เลยว่าเราเนี่ยเจ็บกันยกตี้นะท่านผู้ชมโอ้โหก็ต้องไปรักษาตัวกันก่อนนะแต่ละคนเนี่ยก็ปางตายเลยนะครับผมนะนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วนั่นเองนะครับใน part ที่แล้วเนี่ยก็ตัดจบแบบละครไทยไปนะครับผมนะเนื่องจากว่าไฟล์ดิสมันเต็มนะท่านผู้ชมโอ้โหซึ่งเป็นอะไรที่น่าเสียดายจัดๆเลยนะครับผมโอเคท่านผู้ชมหลังจากที่เรานะครับรักษาตัวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปทำการซื้อชุดกันสักหน่อยนะครับโดยเมืองของเช็คนั่นเองนะครับผมนะซึ่งก็อยู่ใกล้ๆนี้นะครับผมนะตอนนี้เนี่ยผมไม่รู้เลยว่าพวก Only Nation เนี่ยนะครับผมนะมันจะมากระทืบเราเมื่อไหร่นะครับคือจากตอนแรกจะเล่นเป็นพวกมันนะครับตอนนี้จะโดนมันกระทืบซะแล้วนะครับเดี๋ยวกูก็เปลี่ยนไปกระทืบมันก่อนเลยนะครับผมนะ นะโอเคแต่ว่าตอนนี้นะครับก่อนที่เราจะไปทำอย่างอื่นนะเดี๋ยวเราต้องไป ซื้อชุดเกราะเพิ่มกันแล้วนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้ยังไงเราก็ต้องอัปเกรดชุดนะแต่ละคนเนี่ยก็ยังตัวบางอยู่นะครับต้องพูดอย่างนี้เลย แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับชุดซ่อมของ skeleton เนี่ยก็ยังไม่มีนะท่านผู้ชมเรายังไม่ได้ไปหากันเลยนะครับผมแล้วก็ ตอนแรกนะครับก็จะไปตรง Skinner Room ตรงนี้นะก็ไปไม่ถึงสักทีนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวก็โดนนู่นโดนนี่ดักไปเรื่อยนะครับผมนะก็แพ้แม่งโดนกระทืบอยู่อย่างนั้นอ่ะนะครับผมนะก็เป็นอะไรที่ เซ็งๆอยู่นะครับผมนะแต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าคุณนาฟิออสเนี่ยจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอสถานะตรงนี้มันลดลงเรื่อยๆนะท่านผู้ชม ผมอาจจะต้อง <coughs> ยังไงก็ต้องหาซื้อแล้วนะครับตอนนี้มันลดลงเรื่อยๆนะท่านผู้ชมเป็นอะไรที่แย่มากนะครับอาจจะต้องวิ่งไปหา Skeleton Bed นะตรงในส่วนของ พวกไฮอีกทีหนึ่งนะครับผมนะเพื่อที่จะเอาในส่วนของคุณนาฟิออสเนี่ยไปซ่อมนั่นเองนะท่านผู้ชมโอเคเรามาดูกันว่าเหลือใครนะโอเคเหลือคุณซีซีนะที่ยังไม่ได้ชุดนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแต่งตัวก่อนนะโอเคนะครับก็มี3นายด้วยกันนะที่ได้อัปเกรดแต่งตัวนะครับก็จะมีคุณฉีนะครับคุณซีซีแล้วก็คุณไคโกะนั่นเองนะครับคุณไคโกะเนี่ยผมกะจะให้ไปเล่นเป็นแบบตัวแท้งๆหน่อยนะท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้มันต้องมีคนแบกสักคนหนึ่งนะ ตอนนี้นะครับผมนะไปเดี๋ยวเรานะครับวิ่งไป ตรงเมืองของไฮกันเลยนะครับเพื่อที่จะ พานะครับคุณนาฟิออสนะไปรักษานะครับผมนะ เราจะได้แบบ อะไรนะไม่ต้องเป็นห่วงนะครับตอนนี้นะฮะดูเหมือนว่ามันจะลดลงเรื่อยๆนะท่านผู้ชมในส่วนของหน้าอกของคุณนาฟิออสนะเดี๋ยวเราต้องวิ่งไปนะครับซึ่งก็บอกเลยว่าค่อนข้างไกลนะคือการเดินทางในเกมนี้เนี่ยนะครับผมพูดเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้าง นานนะท่านผู้ชมขนาดเรากด speed 3แล้วเนี่ยนะครับผมแล้วก็ยังช้าอยู่นะครับซึ่งเวลาผมเล่นแต่ละรอบเนี่ยก็ อัดไปเลยนะครับผมนะ2ชั่วโมงกว่านะครับผมนะโอ้โหไฟล์นี้เป็น60กิกเลยนะครับก็อาจจะใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะบางทีผมก็ไม่ค่อยว่างด้วยนะครับเพราะว่าเกมนี้นะอาจจะต้องใช้เวลาเยอะสักนิดหนึ่งนะในการเล่นนั่นเองนะครับโอเคนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราใกล้จะถึงแล้วนะครับในส่วนของเมืองไฮเมืองเดิมนะครับที่เราชอบมาปล้นนั่นเองนะครับผมนะแต่คือ <laughs> ผมว่าเอาจริงๆนะ ผมอยากกระทืบมันมากเลยนะครับแต่ว่าเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้เราส่งคุณนาฟิออสเนี่ยนะฮะไป ในส่วนของ รักษาก่อนนะครับเพราะว่าพวกไฮพวกนี้มันเยอะมากนะครับมันจำนวนมันเยอะจะจัดเลยนะโอเคเรานอนแล้วนะครับผมนะเช่าเตียงเนี่ย800แล้วนะท่านผู้ชมก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะสองราคานั่นเองนะครับผมไม่รู้ว่าพวกมัน มีขายไหมนะครับผมนะเดี๋ยวนะผมดูนะไอ้คนขายมันอยู่ไหนวะ เราไม่สามารถซื้อขายกับพวกนี้ได้ด้วยนะครับทำไมกันนะ โอเคไม่เป็นไรนะครับเราซื้อขายไม่ได้ก็ช่างมันนะฮะไม่ซื้อก็ไม่ซื้อนะครับผมนะ เราต้องง้อที่ไหนล่ะนะครับโอเคเหมือนเดิมนะครับผมนะเราก็จะไปเป็นในส่วนของ Skinner Room นะท่านผู้ชมหรือไม่ก็ถ้าเจอ Dust Bandit เนี่ยก็อาจจะลากมาตีเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมแล้วก็เราก็จะหาบุรุษนะเพศชายด้วยนะครับเพื่อที่จะมาเกณฑ์เข้า squad เรานะครับผมแต่ว่าอาจจะ นานสักนิดนึงนะท่านผู้ชมช่วงนี้อาจจะนานสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเราต้องทำให้ตีตอนนี้มันค่อนข้างแข็งก่อนนะครับที่จะสามารถไปไหนมาไหนได้นะผมเห็นเหมือนว่าตรงนู้นจะมีกลุ่มอะไรสักกลุ่มหนึ่งนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเขาเป็นใครกันนะท่านผู้ชมเรากดดูแล้วนะครับดูเหมือนว่าจะเป็นโจรพวกหิวโหยนะ อันนี้ก็ต้องพูดว่าไงดีนะครับเราสามารถซัดกับมันได้เลยนะท่านผู้ชมมันเฉยๆนะครับเราก็ทำการโจมตีเลยนะท่านผู้ชมจังหวะนี้นะครับการต่อสู้ได้เริ่มต้นขึ้นอีกแล้วนะครับผมนะโอ้โหนัวกันไปนะครับผมนะไม่รู้ว่าใครจะชนะนะครับแต่แน่นอนนะครับว่ายุทโธปกรณ์ของเราเนี่ยมันดีกว่านะครับโอกาสที่เราจะชนะเนี่ยมันก็ค่อนข้างสูงนะท่านผู้ชมตอนนี้นะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับใครทำอะไรกันบ้างนะครับคุณนาฟิออสนะครับผมนะก็ใช้มีดสับไปเลยนะครับผมลืมเลยนะว่าคุณนาฟิออสเดี๋ยวจะเล่นเป็นในสายหมัดมวยนะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นก็ต้องถอดอาวุธก่อนนะครับในส่วนของพี่บ่าวเนี่ยก็ซัดไปนะครับผมนะแล้วก็ในส่วนของคุณโซวัตนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ดิคุณนาฟิออสไม่ได้จะเล่นไอ้นี่ใช่ไหมเดี๋ยวผมจำไม่ได้แล้วนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูสักนิดหนึ่งนะว่าใครเล่นอะไรนะครับผมนะตอนนี้ คืองานผมเนี่ยอย่างยุ่งเลยนะครับผมนะแล้วก็สมองเนี่ยเพี้ยนๆเออด้วยนะครับผมนะ โอเคนะครับเดี๋ยวขอเช็คนิดนึงนะอ๋อมือหลักเป็นสตัฟนะครับผมนะโอเคได้นะครับผมนะโอเคคุณนาฟิออสนะเดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยนให้นะครับผมนะแต่ว่ารอก่อนนะคุณนาฟิออสนะ ตอนนี้นะครับสู้ไปสู้มาเนี่ยเหลือตัวเดียวแล้วนะครับผมนะคุณเอโคก็ซัดหลังไปนะครับก็หลับไปนะครับจังหวะนี้เนี่ยมีตัวที่แบบว่าขาเดินไม่ได้นะแต่กระโดดเรากระทืบไปตายห่านะครับผมนะการสู้กับพวกโจรกระจอกเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่ง่ายสุดแล้วตอนนี้นะครับผมนะซึ่งถ้ามันไม่มาเยอะเกินไปเนี่ยผมบอกเลยว่าโอกาสที่เราจะชนะเนี่ยมีค่อนข้างสูงเลยนะท่านผู้ชมโอเคครับผมนะไปเดี๋ยวเราเดินทางไปตรง Skinner Room กันนะครับผมนะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่ชุมนุมของพวกโจรผู้หิวโหยนะท่านผู้ชมโอเคนะครับดูเหมือนว่าเราอยากจะแก้มือสักหน่อยไหมท่านผู้ชมที่ดีที่เดิมเลยนะครับผมนะข้างล่างนี้นะตอนนั้นเนี่ยเราเกือบตายห่าเลยครับผมนะโอ้โหแต่ว่าตอนนี้เหมือนมันจะ spawn มาใหม่นะครับท่านผู้ชมดูดิ โอ้โหมันเยอะชิบหายเลยนะท่านผู้ชมพวก Dust Bandit เนี่ยนะครับมันไม่ได้น้อยนะท่านผู้ชมดูดินะครับใครบอกมันน้อยเนี่ยมันไม่น้อยนะท่านผู้ชมมันเยอะมากนะครับตะกองนี้นะผมว่าอาจจะไม่ไหวนะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า เราไปที่อื่นดีกว่านะครับผมนะคือมันน่าจะเยอะเกินไปนะท่านผู้ชมในส่วนของตอนนี้นะผมไม่รู้ว่าตัวเราจะผ่านกันทางไหนนะโอเคเลือกผ่านทางนี้นะครับผมนะแล้วก็แน่นอนนะครับผมนะโยกมาทางนี้นะครับเจอทางตันนะครับโอเคแต่ว่า มันมาไม่หมดนะท่านผู้ชมโอเคเพราะงั้นมีโอกาสไหวอยู่นะครับเดี๋ยวเราทำการกระทืบเลยนะฮะจังหวะนี้นะครับพวก Dust Bandit นะมันมากันไม่เยอะนะครับผมนะอีก2ตัวนั้นถอยไปแล้วนะครับทิ้งเพื่อนไว้2ตัวนั่นเองนะครับก็โดนเรากระทืบไปนะครับในส่วนของ คุณจูดัสนะครับผมนะแล้วก็ตัวเรานะครับคุณแม็กซ์นะครับคุณฉีเนี่ยก็ลุมกระทืบไปนะครับไอ้นี่ทำทรงเฟี้ยวนะครับกระโดดทำเท่ไงนะครับในส่วนของคุณเอ็กโคเนี่ยยังใส่เป็น <laughs> ในส่วนของเสื้อกล้ามอยู่เลยนะครับแล้วก็คุณแม็กซ์เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวรอตังก่อนนะคุณแม็กซ์นะตอนนี้ทุกคนต้องรอตังกันสักนิดหนึ่งนะครับผมนะเนื่องจากว่าตังมันน้อยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราทำการ loot ของมันออกมาก่อนนะครับเพื่อที่จะ ไม่ให้มันนะครับผมนะตื่นมาแล้วมีของอะไรเอามาหวดทีหลังเราได้นะ อันนี้เป็นวิธีการที่ต้องบอกเลยว่าค่อนข้าง safe มากๆนะครับผมนะควรใช้ในทุกๆเหตุการณ์เลยนะครับผมนะอ่ะมาเดี๋ยวเราผมว่าเราไปล่อก็ได้นะครับคิดว่าน่าจะล่อได้อยู่นะฮะ ไม่ต้องให้มันมาหมดนะท่านผู้ชมให้มันมากองเล็กๆเล็กๆเล็กๆอย่างเงี้ยเราจะได้ลุม มันถนัดนะ โอเคนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะครับ มาล่อมานะครับเอาไม่มาด้วยเว้ย เอามาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวออกมาแล้วนะครับผมนะกองหนึ่งนะกองหนึ่งกองหนึ่งกองหนึ่งนะครับกองหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราดึงก่อนนะเราดึงเพื่อนเราก่อนนะครับเราดึงเพื่อนก่อนนะโอเคนะครับดูเหมือนว่าจะมาตัวเดียวนะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นก็กระทืบเลยนะครับจังหวะนี้นะฮะโอ้โหคุณเอ็กโคโดนไป26นะครับคุณโซวอตเตะเข้าไป1ทีนะครับคุณโจดาร์เริ่มฟันเข้าแล้วนะครับล่อไป31นะครับจังหวะนี้นะฮะคุณนาฟิออสเนี่ยไม่น้อยหน้านะครับใช้ตีนเตะไป1ทีนะเดี๋ยวคุณนาฟิออสรอก่อนนะช่วงนี้ใช้หมัดมวยไปก่อนนะคุณนาฟิออสนะ ฝึก skill ด้านการหลบปีกไปก่อนนะครับโอ้โหคุณโซวอตหลบอย่างเท่นะครับแต่พี่บ่าวโดนแทนไงนะครับเตะเข้าอัดดาบเข้าไปนะครับแทบล่วงนะครับเจอสอนคุณนาฟิออสเข้าไปคุณจูดาตุ๋ยหลังนะครับคุณเอ็กโคพยายามปาดข้างนะแล้วก็ตัวผมเนี่ยฟาดเข้าไปนะครับพยายามจะโจมตีสวนมานะครับแต่ว่าคุณนาฟิออสเนี่ยก็เอาอยู่นั่นเองนะครับผมนะโอเคเราก็ทำการ loot ของมันออกเหมือนเดิมเนี่ย <laughs> อันนี้เป็น step นะครับใช้ได้ผลตลอดนะท่านผู้ชม โอเคเยี่ยมไปเลยนะครับแต่ก็เหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวเราจะไอ้นี่เริ่มตื่นมานะครับตื่นมาทำไมนะครับผมนะเราวิ่งไปเลยนะครับกระทืบลุมเลยนะครับโอ้โหหลบอย่างเท่นะครับด่าเราเย็บแหมมึงนะฮะโอ้โหแต่ก็ทำการหลบนะครับอย่างสวยนะฮะโดนคุณเอ็กโคซัดหน้าเข้าไปนะครับหลับเลยนะฮะมองตีนไม่ว่ามองหน้าไม่ชอบนั่นเองนะครับผมนะอ่ะเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไปล่อเหมือนเดิมนะฮะเอากองหนึ่งนะ โอ้โหเชี่ยเยอะไปปะวะ โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ โอเคได้อยู่นะครับได้อยู่ มาแล้วนะครับมาแล้วมาแล้วเรามาแล้วนะครับผมนะอย่าโยกสักนิดนึงนะครับมาแล้วนะครับผมนะโอ้จังหวะนี้นะครับเกิดการต่อสู้กันใต้ต้นไม้นะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับคุณไคโตะฟาดไปนะครับพี่บ่าวนะครับขออนุญาตวิ่ง1-1นะครับกับไอ้นี่เลยนะครับหน้าไม้นะฮะแล้วก็โดนกระทืบนะครับโอ้โห ไหวหรือเปล่านะครับขอแค่ไอ้พวกนี้นะครับอย่าตื่นตระหนกนะครับเราก็มีโอกาสสู้ได้อยู่นะครับอ้าวพี่บ่าวเมื่อกี้ซัดไปไหนแล้วนะครับผมนะกลับมาแล้วนะครับผมแล้วตอนนี้เนี่ยเหลือแค่ไอ้โจร Dust Bandit ที่ใช้นี่เลยนะครับหลับไปนะครับตรงนี้นะครับหน้าไม้นะฮะในส่วนของตรงนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะโดนคุณฉีนะครับคุณเอ็กโคคุณบอยนะครับกันลุมกระทืบอยู่ในส่วนคุณแม็กเนี่ยก็มา1-1นะครับแต่ว่าคุณซีซีเนี่ยก็พยายามช่วยอยู่นะครับคุณโซวันวิ่งตามมานะครับผมแล้วยังไงดีนะครับคุณพี่บ่าวเนี่ยอัดเข้าไป1ทีนะครับตอนนี้คุณจูด้าน1-1อ้าวแต่ว่าคุณเอ็กโคบอกหันมานะครับขอช่วยหน่อยนะฮะเรียบร้อยนะครับโดนฟาดไปดูเหมือนว่ามันจะแพ้แน่นอนนะครับจังหวะนี้นะฮะคุณซีซีครับเกวียดเข้าไปนะครับผมนะแต่ไม่เป็นไรนะครับคุณฉีพยายามตั้งรับนะครับแต่ก็โดน damage อยู่ดีนะฮะคุณเอ็กโคตีจากทางด้านหลังนะครับคุณแม็กฟาดไปอีกทีนะครับตามด้วยคุณซีซีนะครับคุณพี่บ่าวนะครับพยายามจะเตะหัวนะครับแต่เตะไม่โดนนั่นเองนะครับโอ้โหตีนสั้นไปหน่อยนะครับผมนะไม่เป็นไรนะครับตอนนี้ใช้ศอกแยบเข้าไปนะครับแต่ก็โดนฟาดไปหนึ่งทีนะครับโอ้โหถึงก็ลงไปจุกเลยนะครับผมนะเรียบร้อยนะฮะสิ่งที่เราต้องทำนะครับเหมือนเดิมนะฮะก็คือการ loot ของพวกมันออกมานั่นเองนะ โอเคเรียบร้อยนะกองนี้นะครับดูเหมือนว่ากองตรงนี้เนี่ยจะ ยังเยอะอยู่นะโซนนี้นะครับอันนี้อาจจะยังเยอะไปอยู่นะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะทำเหมือนเดิมนะฮะลากทุกคนเนี่ยกลับไปข้างหลังนะแล้วก็เอาตัวเราเนี่ยวิ่งล่อนะ อันนี้เดี๋ยวจะเป็นอะไรที่ค่อนข้าง safe นะท่านผู้ชมวิ่งตัดมาหนึ่งทีนะครับ หลบได้นะ โอเคมาแล้วหันมาแล้วมันหันเริ่มหันมาแล้ว มันเริ่มหันมาแล้วนะครับ ยังเริ่มหันมาแล้วมาล่อมาล่อมานะครับล่อมา โอเคครับจังหวะนี้นะครับดูเหมือนว่าเพื่อนเราจะเห็นแล้วนะครับผมนะจังหวะนี้นะครับพี่บ่าววิ่งนำมานะครับผมนะแล้วก็ไล่ซัดเลยนะครับผมนะไอ้เฮียที่ตื่นมานะครับผมนะแต่ไม่มีอาวุธนะครับงงเลยนะครับใช้หมัดมวยนะเจอคุณไคโกะนะครับผมนะกับคุณนาฟิออสเตะหน้าเขาให้นะครับแทบหลับแต่กลับมาไม่ได้เหมือนกันนะครับจังหวะนี้นะฮะ ในโซนของคุณนาฟิออสเนี่ยโยกมาตรงนี้นะครับสู้ในส่วนคุณเอ็กโคด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ คุณฉีนะครับคุณบอยนะคุณแม็กนะคุณนาฟิออสก็ซัดตรงนี้นะครับคุณไคโกะขออนุญาตซัด1-1นะครับแต่ว่าคุณนาฟิออสบอกว่าเฮ้ยอย่ามาแย่งซีนพี่นะน้องพี่ขอหน่อยนะ จังหวะนี้คุณบอยก็พยายามตุ๋ยหลังนะครับผมนะคุณจูดาก็ฟาดไปนะครับด้วยอาวุธของคุณจูดาเนี่ยต้องพูดเลยว่าค่อนข้างแรงนะท่านผู้ชมจังหวะนี้นะฮะก็ไหวแน่นอนนะครับจังหวะนี้นะดูเหมือนว่าเอามาแล้วนะครับจะ alert เริ่ม alert นะครับเริ่ม alert เริ่ม alert แล้วนะครับเริ่ม alert แล้วนะครับเราต้องดึงถอยนิดนึงนะเราต้องดึงถอยนิดนึงนะครับเพราะว่ามัน alert นะท่านผู้ชม เราต้องดึงหน่อยนะครับผมนะ จังหวะที่คุณเอ็กโคคุณแม็กนะครับคุณไคโกะแล้วก็คุณฉีนะครับผมนะผัดกันฟาดไปคนละทีนะครับแต่ตีไม่โดนเลยนะครับจังหวะที่สวนมาอีกทีเดียวนะครับ19-2นั่นเองนะครับผมนะแต่ก็ยังไหวอยู่นะครับไอ้นี่เนี่ยเสื้อหายนะครับเหลือแต่หัวนะครับผมนะกับดาบนั่นเองนะครับโอ้โหโดนฟาดไปทีนะฮะเมื่อกี้กระทุ้งแน่นอนนะครับจุกเสียดแน่นท้องนะครับผมนะถึงกับนอนลงไปกองเลยหรือเปล่าไม่นะครับผมนะอันนี้นอนจริงนะฮะ โอเคนะครับเราก็โยกกลับมานิดนึงนะท่านผู้ชมแล้วก็ทำการ หลุดของออกนะครับเหมือนเดิมเลยนะ step เดิมเลยนะเราจะเคลียร์กองนี้ให้หมดเลยนะท่านผู้ชม เพื่อที่จะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับจะได้ฝึกในส่วนของ stat ตรงนี้ด้วยนะครับผมนะการโจมตีแล้วก็การป้องกันนั่นเองนะ ในส่วนของตัวผมนี่ก็อยู่ดีก็วิ่งเข้าไปอัดหน้าเฉยเลยนะครับงงแดกเลยนะจังหวะนี้ก็ต้องล่อมันออกมานะครับผมนะ3ตัวนะไม่เกินใจนะครับผมนะเดี๋ยวย่นใหม่สักหน่อยนะครับโอเคน่าประมาณนี้น่าจะได้อยู่นะครับจังหวะนี้นะคุณพี่บ่าวอะไรก็วิ่งมาแล้วนะครับผมนะก็ทำการกระทืบเลยนะท่านผู้ชมโอเคนะครับผมแล้วก็แยก3คนนะครับออกไปตุยหลังมันด้วยนะฮะเนื่องจากว่าเมื่อกี้เนี่ยเราครอบไม่สุดนะ ท่านผู้ชมโห part นี้ต้องบอกเลยว่าต้องสู้กับกองนี้ให้ได้นะครับผมนะเราแก้แค้นไงนะฮะคือ part ที่แล้วเนี่ยเราล่วงเอาล่วงเอานะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยสู้แบบมีแผนการนิดนึงนะฮะแล้วก็คุณซีซีกับคุณนาฟิออสเนี่ยเบื่อจะวิ่งเข้าไปซัดข้างในนะครับผมพยายามคุมไม่ให้อยู่ข้างนอกก่อนนะเพราะว่ากองนั้นมันกองใหญ่เกินไปนะครับเราไปสู้เนี่ยเราอาจจะแพ้ได้นะท่านผู้ชมตอนนี้เราต้องเอาชัวร์กันนะท่านผู้ชมโอเคล่วงไปแล้วนะครับเหลือแค่ตัวเดียวแล้วนะครับผมนะทำการลุมกระทืบไปนะครับไอ้เหี้ยนี่พยายามตื่นขึ้นมานะฮะแต่ว่าก็น่าจะโดนพวกเราลุมกระทืบนะครับเรียบร้อยนะไม่น่ารอดนะจังหวะนี้นะครับโดนกระทืบโดนเตะนะครับโดนต่อยนะครับหลับแน่นอนนะฮะโอ้โหโดนลุมสกรรมนั่นเองนะฮะโอ้โหท่านผู้ชมจังหวะนี้นะครับล่วงไปแล้วนะท่านผู้ชมไอ้เหี้ยนี่พยายามตื่นมานะครับพวกมัน พยายามจะมาสู้เรานะท่านผู้ชมแต่ก็ไม่ไหวนั่นเองนะครับไอ้เหี้ยที่ตื่นมาอีกแล้วนะครับผมนะเพิ่งหลับไปแท้ๆนะครับผมนะนอนไปดีๆก็ดีอยู่แล้วนะครับผมนะตื่นมาให้โดนกระทืบทำไมก็ไม่รู้นะครับแต่ก็ดีแล้วนะครับผมนะการที่มันทำอย่างนี้นะทำให้เราได้ฝึกเป็นในส่วนของการออกการโจมตีได้มากยิ่งขึ้นนะท่านผู้ชม stat ของพวกเราเนี่ยก็จะเพิ่มค่อนข้างเยอะประมาณนึงนะท่านผู้ชมถ้าเราสู้กันได้หมดนี่นั่นเองนะครับรวมถึงเราจะได้ในส่วนของการป้องกันมาด้วยนะฮะโอเคนะครับผมนะตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเหลือแค่ไอ้ตัวพวกตัวเปล่าแล้วนะครับโอเคหลับ เดี๋ยวผมก็ทำการ loot ของออกเหมือนเดิมนะท่านผู้ชม โอเคดูเหมือนว่าจะหมดแล้วนะท่านผู้ชมตรงนี้นะครับเราก็ทำการรักษาเพื่อนของเราเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทำการลากเหมือนเดิมนะต่อไปก็จะเป็นกองนี้นะครับ เนี่ยอุ้ยโอ้โหมาเยอะจัดเลยว่ะไอ้เหี้ยไม่รู้จะไหวไปนะผู้ชมจะลากออกมาก่อนนะ เยอะออกมาก่อนเยอะออกมาก่อนนะครับ โอ้มันเยอะไปอะเด็กตรงเนี้ยนะครับ เฮ้ยแต่ผมว่าไหวนะครับอย่าทำการ save ก่อนนะเพื่อความปลอดภัยนะครับผมแล้วก็ซัดแม่งเลยนะครับมาไอ้ซาดมาดิวะนะครับจังหวะนี้นะครับมาแล้วนะครับเปิดเลยนะครับโอ้โหย่นระยะทางหนึ่งทีนะครับตอนนี้นำมาโดยคุณบอยนะครับตามมาโดยพี่บ่าวนั่นเองนะครับผมนะจังหวะนี้นะครับเกิดการตัวนี้ในปังเกิดขึ้นนะครับคุณจูด้าเลยก็ซัดไปหนึ่งทีนะครับคุณบอยก็ตามเข้ามานะครับคุณฉีเนี่ยก็เปิดอยู่นะครับคุณโซวอสก็1-1ไปนะครับยังไหวอยู่นะครับพี่บ่าวขออนุญาตกระโดดคลิกหนึ่งทีนะครับแต่คลิกไม่โดนนะโดนมีดสวนเข้าไปนะครับโอ้โหโดนอย่างเจ็บนะครับ19-20นะครับแต่เตะก้านคอที่29นะฮะกระโดดทีไม่โดนอีกแล้วนะในส่วนของพี่บ่าวนะครับในส่วนของ คุณเอ็กโคนะก็พยายามมาช่วยข้างหลังนะครับคุณไคโกะคุณฉีเนี่ยก็พยายามช่วยกันรุมอยู่นะครับผมนะไอ้นี่แม่งตัวสูงใหญ่เลยนะครับผมนะแต่ก็ไม่น่าจะไหวนะท่านผู้ชมนะตอนนี้คุณแม็กซ์เนี่ยมา1-1นะครับแต่พี่บ่าวเนี่ยขออนุญาตแจมหน่อยแล้วกันนะครับโอ้โหนะมึงจะเจ๋งขนาดไหนว่าโอ้โหโดนฟาดไปหนึ่งทีนะครับแต่ยังไม่เป็นไรนะท่านผู้ชมนะจังหวะนี้ครับยังไงต่อนะครับคุณพี่บ่าวเนี่ยโดนฟาดไปหนึ่งทีนะครับนี่นะครับหมัดมวยอยู่ด้วยกัน2คนนะครับเราลุมซัดเลยนะครับโอ้โหจังหวะนี้หลบอย่างเท่แต่พี่บ่าวโดนอีกแล้วนะครับคุณไคโกะเข้ามาช่วยอีกหนึ่งทีนะครับเห็นคุณนาฟิออสเนี่ยไม่ได้เลยนะครับผมนะต้องวิ่งเข้ามาใส่หน่อยนะครับส่วนคุณจูดาสเนี่ยแน่นอนว่าทักษะดาบเนี่ยค่อนข้างตึงอยู่แล้วนะครับในตอนนี้พวกอาวุธของพี่แกเนี่ยตึงสุดแล้วนะครับผมน่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ดีที่สุดแล้วนะครับในตอน นี้นะครับในส่วนของกลุ่มเรานั่นเองนะครับผมนะจังหวะนี้นะครับผมนะยังมีตัวเหลืออีก 2-3 ตัวนะครับผมนะก็ทำการซัดเลยนะท่านผู้ชม แล้วก็คุณนาฟิออสครับเตะเข้าไป1ทีนะครับหลับล่วงจ้วงแทงนะครับเราลากคนขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับผมนะแต่ก็ดูเหมือนว่าโอ้คุณบอยนะครับมีมีดมีดาบไม่ใช้นะครับเตะเข้าไป1ทีนะครับถึงกับปิวกันเลยทีเดียวนะครับผมนะแล้วคุณซีซีเนี่ยวิ่งตามเข้ามานะคุณฉี่ฟาดเข้าไปที่หัวเต็มกระบาลนะครับผมนะ30นะครับผมนะแต่ลบไป3นะเพราะว่าเขาพี่แกเนี่ยใส่หมวกนั่นเองนะครับคุณซีซีพยายามฟาดไปนะครับแต่ป้องกันไม่ได้นะโอ้โหคุณฉี่ฟาดไปอีกหนึ่งทีนะครับจัดไป30นะครับเต็มหัวเลยนะครับโอ้โหคุณไกโกะครับฟาดทีนะฮะตัวปิวเลยนะครับในส่วนของดัสเบนดิตพี่บ่าวกระโดดเตะนะครับแต่ครั้งนี้โดนแล้วนะครับกระโดดเตะอีกทีนึงก็ยังโดนอยู่นะครับกระโดดเตะอีกทีนึงนะโอ้โหโดนอีกแล้วนะครับคุณจูดาก็จ้วงจ้วงจ้วงไปนะครับในส่วนคุณโซวอนพยายามผลักนะแต่ไม่โดนนั่นเองนะครับโอ้โหจังหวะนี้นะครับหมัดมวย2คนนะครับผลักเข้าไปนะครับแต่ฝั่งนู้นเนี่ยติ๊กกิ้งหลบได้นั่นเองนะครับคุณซีซีเข้ามาฟาดนะครับหลบได้ในส่วนพี่บ่าวนะครับแต่โซวอนบอกโดนกูแทนไอ้เหี้ยนะครับผมนะคุณพี่บ่าวเนี่ยกระโดดถีบเข้าไปนะครับอย่างเจ็บนะครับตอนนี้แขนหลุดไปแล้วในส่วนคุณจูดาเนี่ยคุณไคโกะวิ่งเข้ามาช่วยนะครับผมและคุณพี่บ่าวเนี่ยวิ่งไปไหนไม่รู้นะดูเหมือนว่าจะเห็นมีตัวฟื้นเข้ามาเลยครับกระโดดเตะเข้าไปล่อ27นะครับผมนะเกือบหลับนะครับผมนะคุณจูดาวิ่งมาฟันนะครับใส่เข้าไป40นะฮะโอ้โหซ้ำเข้าไปนะครับยังไงดีนะดูเหมือนว่าจะมีคนพยายามล้มลุกคลุกคลานนั้นจังหวะนี้นะครับค่ายโจรถูกกำจัดเรียบร้อยนะครับความเมตตามีไว้สำหรับผู้อ่อนแอนะครับผมและคุณไคโกะได้กล่าวนะครับผมนะมาแล้วนะครับผมนะก็น่าจะตายห่ากันหมดแล้วนะครับตรงนี้นะครับดูเหมือนว่าเราจะสามารถพักตรงนี้ได้นะท่านผู้ชมคิดว่านะผมคิดว่าเราสามารถพักตรงนี้ได้นะแต่ว่าเราอาจจะต้อง ผัดเวรยามกันนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเราเอา ตัวเรานะครับรักษาก่อนนะท่านผู้ชมแล้วก็เอาคุณแม็กไปนอนก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยคุณไคโกะนี่ไหมนะครับแต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าไอ้เฮียนี่จะตื่นขึ้นมานะครับไม่รู้จะตื่นขึ้นมาทำไมนะครับตื่นมาก็หลับเหมือนเดิมนะครับโอเคเดี๋ยวเราให้คุณไคโกะเนี่ยไปนอนก่อนนะครับแล้วก็ จัดไปเป็นในส่วนของคุณพี่เป่านะแล้วก็คุณซีซีนะสามารถนอนตรงนี้ได้นะครับคุณฉีนะฮะแล้วก็คุณบอยนะโอเคพอตอนนี้ผมพยายามจัดแจงที่นอนอยู่นะครับดูเหมือนว่าเราจะนอนได้ครบเลยนะท่านผู้ชมในส่วนของคุณโซวอตนี่ก็ไปนอนข้างบนก็ได้นะเพราะว่าค่ายโจรตรงนี้ดูเหมือนว่าจะพังแล้วนะท่านผู้ชม ก็เป็นอะไรที่เยี่ยมยอดกระเทียมดองนะโอเคเดี๋ยวเราทำการนอน กันแป๊บหนึ่งนะฮะเอาดูเหมือนว่าไอ้เฮียนี่จะทำการมายิงเพื่อนเราหรือเปล่านะครับแต่ก็โอเคมันไม่ยิงนะโอเคมันอยู่เฉยๆนะครับผมนะก็ถือว่าดีนะอ๋อไอ้เหี้ยจังหวะนี้นะครับยิงคุณนาฟิออสนะครับนาฟิออสวิ่งเข้ามาใส่ครับคนเดียวเลยนะครับผมนะหน่วยในปานไปนะครับเรามาดูกันว่าใครจะชนะนะครับผมนะตบเข้าไปนะครับโอ้โหคุณนาฟิออสนะเจ็บลบไป14เนี่ยฟาดเข้าไปอีก18นะครับผมนะชิบหายแล้วกว่าจะต้องไปอีกแล้วนะครับผมนะจังหวะนี้คุณนาฟิออสเตะเข้าไป1ทีนะครับแต่ กันได้นะครับผมนะเดี๋ยวนะโว้เดี๋ยวนะนี่มันตระกูลที่ฆ่าลองช็อตนี่อะไรว่าลองช็อตเฮียอะไรไม่รู้กระโดดเตะเข้าไป1ทีนะครับลบ24นะครับผมนะเตะเข้าไปแต่ไม่โดนอีกทีกระโดดเตะอีกทีล่อไป27นะครับผมนะเรียบร้อยนะครับ อันนี้คุณนาฟิออสอยากได้เป็นในส่วนของนี้ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเก็บมาก่อนเลยนะท่านผู้ชมโอเคเยี่ยมนะครับผมนะ โอเคนะครับก็ รออย่างเดียวเลยท่านผู้ชมไอ้เหี้ยนี่แม่งก็พยายามตื่นมายิงเราอยู่นั่นนะครับผมในจังหวะนี้คุณซีจีเหมือนว่าจะเสร็จพอดีนะท่านผู้ชมเราดูว่าใครจะเสร็จบ้างนะครับคุณฉีเนี่ยยังไม่เสร็จนะท่านผู้ชมคุณแม็กซ์เนี่ยก็ดูเหมือนว่าโอเคแล้วเสร็จแล้วนะครับผมนะคุณไคโกะเสร็จแล้วนะครับผมนะเอาตื่นมาเลยนะครับคุณพี่บ่าวยังอยู่นะครับคุณจูดัสก็ยังรักษาอยู่นะท่านผู้ชมโอเคนะครับคุณโซวนะใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวรอกันสักนิดหนึ่งนะท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยใกล้จะเสร็จกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะได้เดินทางกันต่อแล้วนะครับผมนะโอ้ part นี้รู้สึกว่าจะได้สู้กัน นัวหน่อยนะครับผมนะไม่เหมือน part ที่แล้วนะ part ที่แล้วไม่ค่อยได้สู้นะครับผมนะจะเป็นการแบบ ทำนู่นทำนี่มากกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวเหมือนเดิมนะครับก็รอกันสักนิดนึงนะสำหรับใครที่ ยังไม่ได้เข้า squad นะครับผมนะก็รอสักนิดหนึ่งนะท่านผู้ชมอาจจะใช้เวลาสักหน่อยนะครับผมนะแต่ว่าได้เข้าแน่นอนนะครับผมนะเดี๋ยวผมยังไงก็ต้องมีวันหนึ่งที่ผมลงไปโซน swamp อยู่แล้วนะครับเพราะว่า swamp เนี่ยน่าจะมีคนผู้ชายนะฮะให้เกณฑ์ เยอะพอสมควรนะสำหรับผมนะผมคิดว่านะ โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราวิ่งไป Skinner Room ก่อนนะแต่ตอนนี้ผมอยากได้ชุดซ่อมของ skeleton มากเลยนะครับเดี๋ยวเราทำการบันทึกนิดนึงนะเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับผมนะคือผมเนี่ยอยากได้ชุดซ่อม skeleton มากเลยนะครับตอนนี้นะครับเพราะว่า มันค่อนข้างลำบากนะเราจะให้คุณ นาฟิออนเนี่ยไปเล่นสุดมันก็ไม่ได้นะครับผมนะเดี๋ยวตายขึ้นมานะซวยอีกนะครับผมพยายามจะเล่นไม่ให้ใครตายนะรู้สึกว่าจะมีซีซั่นเดียวนะที่เล่นตายกันหมดนะก็คือของไฮนั่นเองนะครับผมนะตายห่ากันหมดเลยนะครับยกกองนะครับผมนะเหลือรอด 2-3 คนนะประมาณนั้นนะครับนอกนั้นก็ตายนะครับไม่เหลือรอดนะครับผมนะอ่ะตอนนี้ก็วิ่งไปก่อนนะท่านผู้ชมอ้าวแล้วทำไมเราถึงมาอยู่ตรงนี้ล่ะนะครับดูเหมือนว่าจะลงทิศลงทางสักนิดนึงนะฮะโอเคเราติ๊กใหม่นะครับให้ลงไปข้างล่างนะครับผมนะติ๊กใหม่นะครับแต่จังหวะนี้นะคุณซีซีนะครับดูเหมือนว่าจะวิ่งแยกไปคนเดียวนะคุณซีซีกลับมาก่อนนะครับผมนะเราไปกับเพื่อนนะครับไปด้วยกันนะท่านผู้ชม โอเควิ่งมานะครับผมนะแล้วก็เราต้องหาเงินด้วยนะตอนนี้เราเงินเรามี 1,072 นะครับตรงนี้เป็นอะไรตรงนี้เหมือนเป็นค่ายนะครับที่ เขาเรียกซากปรักหักพังนะ ซากปรักหักพังนะ โอเคมีพวกวัสดุก่อสร้างนะครับแล้วก็เชื้อเพลิงนิดหน่อยนะมีหนังสือนะก็ เก็บมาได้นะท่านผู้ชมเก็บมาได้นะครับวัสดุก่อสร้างแม่งเยอะจัดนะคือถามว่าราคามันดีไหมมันก็ดีนะครับแต่ว่าแผ่นเด็กเนี่ยดีกว่าแน่นอนนะครับเชื้อเพลิงก็เก็บมานะครับถ้าผมจำไม่ผิดก็ราคาดีอยู่นะเนี่ยได้อยู่นะครับใช้ได้นะครับไม่แย่นะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บสักครู่หนึ่งนะฮะท่านผู้ชมของฟรีนะของฟรีนะครับขออนุญาตเก็บเลยนะ โอเคนะครับเรามีของประมาณหนึ่งนะก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะท่านผู้ชมโอ้ราคาไม่แย่นะท่านผู้ชมนะเราสามารถเอาไปขายได้นะครับตอนนี้นะฮะก็คิดว่าน่าจะได้เงินมาประมาณหนึ่งนะท่านผู้ชมโอเคนะครับสวยอยู่นะไอ้พวกนี้ผมเก็บดีไหมนะครับ ไม่ต้องเก็บก็ได้ นะ มันค่อนข้างเง่าอยู่นะแต่ละอันนะครับผมนะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลังแล้วกันนะครับผมนะโอเคลืมแผ่นเหล็กตรงนี้นะครับแล้วก็วัสดุก่อสร้างนะตรงนี้คิดว่าน่าจะได้เงินมาประมาณหนึ่งเลยนะท่านผู้ชมแต่ผมจำไม่ผิดว่ามันจะมี ที่ขายอยู่นะท่านผู้ชมผมจำไม่ได้ตรงไหนนะฮะน่าจะเป็นฐานปฏิบัติการตรงนี้หรือเปล่านะครับที่มีขายนะโอเคเดี๋ยวผมจะวิ่งขึ้นไปดูก่อนนะท่านผู้ชมตอนนี้ดูเหมือนว่า คุณนาฟิออนเนี่ยจะเจ็บนะครับผมนะเดี๋ยวต้องเร่งหาเป็นในส่วนของชุดซ่อมแล้วนะท่านผู้ชมไม่งั้นเนี่ยคุณ นาฟิออนเนี่ยลำบากแน่นะครับในการเดินทางกับพวกเรานะครับผมนะโอเคท่านผู้ชมดูเหมือนว่าเราจะเจอร้านอุปกรณ์กลไกนะคิดว่าตรงนี้น่าจะมีขายอยู่แล้วนะครับผมนะไม่น่าจะไม่มีนะ โอเคแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องขายของที่เรามีก่อนนะท่านผู้ชมคิดว่าน่าจะได้ราคาประมาณหนึ่งเลยนะครับผมนะตอนนี้นะฮะโอเคเด้งมา 6,000 นะท่านผู้ชมถือว่าไม่แย่นะท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราซัดมาอันหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็โยนให้ เป็นในส่วนของคุณนาฟิออสนะโอเคนะครับตอนนี้นะทำการรักษาตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมก็น่าจะอยู่ได้ประมาณหนึ่งนะอันนี้นะครับผมนะคิดว่านะ นะครับก็ยังได้อยู่นะท่านผู้ชมตรงนี้มีใครเจ็บไหมนะครับดูเหมือนว่าไม่มีนะโอเคแล้วเรามาเช็คทรัพยากรสักนิดหนึ่งนะฮะเอาวงอาหารนะครับเดี๋ยวเรากดรักษาให้ทุกคนเลยนะครับเผื่อใครที่มัน มีเป็นในส่วนของอุปกรณ์รักษานะท่านผู้ชมจะได้รักษาช่วยเพื่อนได้ทันการนะท่านผู้ชมนะโอเคนะครับกดรักษาไปนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับแล้วก็เรามาดูอาหารกันสักนิดหนึ่งนะว่า ทุกคนเป็นไงกันบ้างนะครับในส่วนของคุณบอยเนี่ยก็ใกล้จะหมดแล้วนะแล้วก็คุณซีซีนะครับคุณชีด้วยนะคุณไกโกะเยอะอยู่นะครับคุณแม็กเนี่ยอย่าให้เผื่อไว้นะครับแล้วก็คุณเอ็กโคด้วยนะฮะโอเคเราแบ่งกันสักนิดหนึ่งนะฮะอันนี้เราโยนให้ คุณบอยนะคุณบอยอ่ะคุณบอยแยกมานะครับผมนะแล้วก็ อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราโยนให้ ใครนะ คุณฉีแล้วกันนะครับคุณฉีนะคุณฉีแยกออกมานะครับแล้วก็โยนให้คุณเอ็กโคนะคุณเอ็กโคนะครับแยกออกมานะครับแล้วก็โยนให้คุณ ซีซีเหรอโอเคแล้วก็คุณซีซีนะครับเดี๋ยวแบ่งให้กับ คุณแม็กซ์อีกสักนิดนึงนะฮะโอเคนะประมาณนี้นะครับดูเหมือนว่าเราจะไม่มีแดกเองนะครับแต่ก็เอา5อันมาให้ผมนะโอเคนะครับสวยนะครับตอนนี้เราพร้อมเดินทางกันต่อเอ้ยเดี๋ยวไหนๆก็มาตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราหา บาร์กันสักนิดนึงนะครับว่ามีใครอีกไหมนะครับผมนะที่เป็นผู้ชายแล้ว ดูเหมือนว่าจะเจอแล้วนะครับผมนะผู้ชายนะครับผมนะเจอ1คนนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครนะครับผมนะที่จะมาเข้า squad เราเป็นคนต่อไปนั่นเองนะครับ ก็ยินดีต้อนรับคุณธานอสนะครับผมนะเข้ามาใน squad ของเรานะครับพร้อมกับ ความหิวนะท่านผู้ชมโอเคเรามาดูว่าใครมีอาหารเยอะสุดนะครับคุณจูด้านะเดี๋ยวแบ่งให้คุณธานอสสักนิดนึงนะครับเพราะคุณธานอสเนี่ยก็ยังพูดว่ายังไงดีร่อนจ้อนอยู่นะครับตอนนี้ก็ใช้นี้ไปก่อนนะคุณธานอสนะเพราะว่าตังใน squad ของเราเนี่ยมันมีแค่ 177นะครับผมนะซึ่งเป็นอะไรที่น่าอนาถามากเลยนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปตรงสกินเนอร์โรมกันนะครับผมนะตรงนี้นะฮะได้เวลาเดินทางกันแล้วนะในส่วนคุณทานอสเนี่ยก็ทุกอย่างก็ยังเป็นหนึ่งอยู่นะครับผมนะก็ stat ก็ค่อนข้างน้อยนะท่านผู้ชมน้อยอยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับผมนะการที่เรา stat น้อยแต่ตอนแรกนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวเราจะเพิ่มกันไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมช่วงนี้ก็อาจจะยังไม่ได้กลับฐานนะจนกว่าจะฝึกได้อะท่านผู้ชมตอนนี้นะครับผมนะเดี๋ยวเราวิ่งไปตรงสกินเนอร์โรมกันก่อนนะคิดว่าแถวนี้เนี่ยน่าจะมีพวกโจรผู้หิวโหยเยอะนะครับผมนะแต่ จำนวนของพวกมันนี่ก็เยอะเช่นเดียวกันนะเดี๋ยวผมทำการกดบันทึกกันก่อนนะครับเพื่อ ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราจะได้อันนั้นทัน นะครับผมนะนี่แหละนะครับผมนะได้เวลาแล้วนะครับผมนะเราเข้าในโซนของสกินเนอร์โรมนะครับที่คิดว่าน่าจะมีพวก โจรผู้หิวโหยเยอะนะ นะครับนี่ไงมาแล้วนะครับผมนะมาถึงเจอเลยนะครับผมนะไม่รู้มันเป็นใครหัวหน้ากลุ่มโจรนะครับแต่ว่าโอ้โห ท่านผู้ชมดูดิฮะโอ้จังหวะนี้นะครับเราเจอเหมือนกองทัพเลยนะท่านผู้ชมนะอันนี้เนี่ยกูว่าน่าจะไม่ไหวมั้งเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยเอาไงดีวะเนี่ยเราอาจจะไม่ไหวนะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา เอาไงดีวะ แล้วจังหวะนี้นะครับเปิดแล้วนะครับหนึ่งคนนะโอ้มาแล้วนะครับเริ่มไปกันแล้วนะครับการต่อสู้ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับเฮียอะไรมั่งก็ไม่รู้นะครับโอ้จังหวะนี้นะครับโคตรเยอะเลยนะครับพวกโจรนะครับผมเนี่ยเยอะจะจัดนะครับดูเหมือนว่าฝั่งนู้นเนี่ยจะกลืนกินเรานะครับผมนะโอ้โหยังไงเนี่ยท่านผู้ชมตอนนี้ผมไม่รู้จะพากยังไงดีแล้วนะครับผมนะเนื่องจากว่ามันนัวเกินไปนั่นเองนะครับดูเหมือนว่าคุณแม็กซ์เนี่ยจะล่วงไปแล้วนะครับเราเห็นเลยนะฮะแล้วก็โอ้โหมันเยอะจะจัดเลยนะท่านผู้ชมนะตอนนี้เนี่ยโดนเขาเรียกโดนกระบองฟาดเอาฟาดเอานะท่านผู้ชมคุณแม็กซ์เนี่ยล่วงไปแล้วนะครับตามด้วยตัวผมนะครับโอ้โหหน้าอกล่วงไปแล้วนะครับผมนะยังไงดีนะฮะยังมีคนล่วงอีกหรือเปล่านะครับตามด้วยคุณซีซีนะล่วงอีกทีนึงนะครับเนื่องจากว่าไอ้กระบองเคี้ยนี่นะครับเป็นอะไรที่ บัดซบมากๆนะครับต้องพูดอย่างนี้เลยนะฮะสิ่งที่เราจะทำก็คือการโยนอาหารทิ้งนั่นเองนะท่านผู้ชมคือถ้าเราไม่โยนอาหารทิ้งเนี่ยนะครับผมพูดได้เลยว่าโดนปล้นกระจุยนะครับผมนะโอ้โหแม่งพวกไอ้พวกเคี้ยนี่แม่งเยอะชิบหายเลยนะครับท่านผู้ชมเยอะจะจัดเลยนะเราจะไม่ให้อาหารมันแม้แต่ชิ้นเดียวนะผมพูดเลยนะยังไงผมก็จะไม่ให้นะครับผมนะเนื่องจากว่าเราเนี่ยค่อนข้าง หวงนะครับฉันหวงเหลือเกินนะครับต่อให้เราจะแพ้เนี่ยเราก็จะไม่ให้อาหารนะท่านผู้ชมโอ้โหดูเหมือนว่าจะมีใครต่อสู้อยู่นะครับก็คือคุณซีซีนะท่านผู้ชมโอ้โหม้วนหลบได้นะครับผมนะโดนฟาดเข้าไปหลับนะครับตัวส่วนของคุณพี่บ่าวเนี่ยก็ยังพยายามสู้อยู่นะโอ้โหกิ้งหลบนะครับผมนะโอ้โหยังพิ้วอยู่นะท่านผู้ชมในส่วนคุณแม็กเนี่ยพยายามตื่นมาสู้ต่อนะครับผมนะเนื่องจากว่าใจสู้จะจัดนะครับในส่วนของคุณนาฟิออสเนี่ยก็ยังไหวอยู่นะครับผมนะโอ้โหแต่ว่าโดนตีไปนะครับจำนวนมันเยอะเกินไปนะท่านผู้ชมตอนนี้นะครับผมนะเอาเราล่วงมาอีกแล้วนะครับตื่นมาล่วงนะครับในส่วนคุณฉีเนี่ยขากระเพกแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ยอมแพ้นะครับผมนะในส่วนของไคโกะเนี่ยก็ตื่นขึ้นมานะครับแต่ก็โดนฟาดเข้าไปหลับอีกทีนึงนะครับผมนะโอ้จังหวะนี้นะครับหลับแล้วหลับอีกนะครับในส่วนของคุณพี่บ่าวเนี่ยก็ยังซัดกับกองกลุ่มใหญ่นะครับผมนะจังหวะนี้พี่บ่าวแล้วดีกว่านะครับว่ายังไงดีนะครับพี่บ่าวนะครับ พยายามจะยับนะครับแต่ยับไม่ได้นะครับผมนะโอ้โหเรียกเสียงเฮหนึ่งทีนะครับได้จริงเข้ามาไอ้ซัดนี่ครับผมนะก็พยายามยับยับหลบดึบๆนะครับแล้วก็โดดเตะหนึ่งทีนะครับโอ้โหเตะหนึ่งได้ถึง3นะครับพี่บ่าวนะจังหวะนี้ skill เนี่ยต้องพูดเลยว่าสายหมัดของเขาเนี่ยค่อนข้างตึงนะท่านผู้ชมนะโอ้โหแต่ว่าพวกมันเนี่ยก็ร่วงไปเยอะเหมือนกันนะท่านผู้ชมเราก็ไม่ยอมแพ้นะพยายามตื่นขึ้นมาสู้นะครับในส่วนของคุณนาฟิออสเนี่ยก็โดนรุมกระทืบอยู่นะยังไม่มีใครมาช่วยนะครับเพราะว่าเนื่องจากเป็น skeleton นั่นเองนะครับผมนะจึงค่อนข้างถึกนิดนึงนะครับถึกกว่าชาวบ้านนะครับผมนะในส่วนของคุณแม็กซ์ตรงนี้เนี่ยก็ร่วงแล้วนะคุณบอยก็ร่วงนะครับคุณจูดาสร่วงนะพี่บ่าวร่วงกันเบิร์ดนะครับตอนนี้เหลือคุณนาฟิออสคนเดียวแล้วนะครับผมนะแต่ก็ยังยืนสู้อยู่นะท่านผู้ชมนะโอ้โหดูเหมือนว่าน่าไม่น่าจะรอดนะคุณนาฟิออสนะครับผมนะน่าจะ หลับแน่นอน คิดว่ายังไงก็หลับนะตอนนี้นะพี่บ่าวนะครับตื่นขึ้นมาแล้วพยายามจะไปซัดพวกมันนะครับตอนนี้คุณนาฟิออสร่วงแล้วนะครับหน่อยนะไอ้พวกนี้พยายามจะ search เรานะครับแต่ว่าไม่มีอะไรแดกละสินะครับเพราะว่ากูน่ะขายหมดแล้วนะครับผมแล้วกูก็ทิ้งด้วยนะครับตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกมันยืนเอ๋อนะครับผมไม่รู้ยืนทำหาอะไรนะครับตอนนี้เรามาดูกันว่าใคร มีใครที่แบบบาดเจ็บสาหัสไหมนะครับตอนนี้ไม่มีนะท่านผู้ชมเนื่องจากว่าอาจจะโดนแค่กระบองนะท่านผู้ชมไอ้พวกนี้มันก็เลยยัง เอ๋ออยู่นะท่านผู้ชมนะโอเคนะครับตอนนี้ดูเหมือนว่าเรา ขยับไปไหนไม่ได้นะท่านผู้ชมนะเนื่องจากว่าพวกมันเนี่ยดักเราอยู่เนี่ยต้องพูดอย่างนี้นะว่ามันดักเราอยู่นะครับผมนะเราไปไหนไม่ได้จริงๆนะท่านผู้ชมโอเคนะครับก็น่าจะได้เวลาพักแล้วนะครับในส่วนของ part นี้นะฮะก็ไว้เจอกันใหม่นะครับในวิดีโอถัดไปนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนั่นเองนะครับถ้าชอบอย่าลืมกด Like กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมนะแล้วไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอถัดไปสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม